สวัสดีครับผม สวัสดีเช้าวันพุธนะครับผม อ่าเช้าวันพุธสีเขียวเหนี่ยวซับนะครับเหนี่ยวซับเหนี่ยวเงินทองเข้ากระเป๋านะครับ นี่วันนี้ กะเพราไก่ by แม่เก๋นะครับผมกะเพราไก่แห้งๆเผ็ดๆ by แม่เก๋เลยใส่พริกแห้งนะ แล้วก็ไข่ดาวอันนี้ไข่ดาวแจ็คทอดเองนะ <laughs> ทอดเองทอดเองก็จะเป็นประมาณนี้โอเคไปลุยเลย นะครับเนี่ยดูดิแห้งๆแห้งๆเหมือนผัดเผ็ดแบบป่าเลยอะ อือหือ เผ็ดๆกินกระทะ ดูดิโอ้โหแดงๆ พอดีพี่แซคเขา request มาว่า อยากกินแห้งๆแม่เก๋เลยจัดให้ เด็ดมาก ขอบอกเลยว่า แซ่บจริงๆ <coughs> ลงคอไปเกือบ สำลักแล้ว ทานเผ็ดต้องระวังกันด้วยนะครับ สำลักขึ้นมาในงานเข้าเลยนะ อืม อืม เสียหายเลย ทอดไข่ไข่แดงสุกเกินไป มันจะกระด้างมาก อือหือ คำใหญ่ๆ อืม ขอบคุณครับ